แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
สวัสดีครับ ผมนายสง่า บุ้งทอง ตำแหน่งผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน อายุ 67 ปี ปฏิบัติหน้าที่ผู้นำอช.ตั้งแต่ปี 2561 จนถึงปัจจุบันได้ 7 ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 9 หมู่ 7 ตำบลโนนรัง มีสมาชิกในครัวเรือน 8 คนครับ มีบทบาทหน้าที่และตำแหน่งทั้งในระดับตำบล เช่น ทีมพี่เลี้ยง ทีมปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผู้นำการเปลี่ยนแปลง หมอดินอาสาตำบล อำเภอ เช่น ประธานชมรมผู้นำอช.อำเภอเขื่องใน คณะกรรมการเครือข่ายโคกหนองนาอำเภอเขื่องใน ของการดำเนินงานมีการปฏิบัติและมีส่วนร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรมใน 3 ด้าน ด้านที่ 1 การสร้างความมั่นคงทางอาหาร เป็นครัวเรือนต้นแบบในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการใช้พื้นที่ของตนพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา ปลูกผักสวนครัวกว่า 30 ชนิด เลี้ยงสัตว์ในครัวเรือน แปรรูปอาหารเพื่อบริโภคในครัวเรือน และแบ่งปันเพื่อนบ้าน ตลอดจนประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมและสนับสนุนให้คนในชุมชนปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร การเลี้ยงสัตว์ การแปรรูปอาหารให้กับคนในชุมชน สถานศึกษา วัด และสถานที่ราชการ รวมทั้งเป็นศูนย์แบ่งปันพันธุ์พืช และต้นกล้าเมล็ดพันธุ์ผักให้กับคนในชุมชนได้ไปขยายพันธุ์ต่อ อีกทั้งยังเป็นประธานคณะกรรมการธนาคารสุกรอำเภอเขื่องใน ซึ่งได้มีการขยายพันธุ์และแจกแม่พันธุ์สุกรให้ในพื้นที่ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนามาแล้วไม่น้อยกว่า 5 แห่ง ที่ 2 สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน มีการบริหารจัดการขยะ การคัดแยกขยะก่อนทิ้ง การนำกลับมาใช้ใหม่ และมีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เช่น การนำเศษอาหารทำเป็นปุ๋ยหมัก การทำปุ๋ยอินทรีย์ น้ำหมักชีวภาพ การทำถังขยะรักโลก ตลอดจนประชาสัมพันธ์ให้คนในชุมชนมีการบริหารจัดการขยะ และส่งเสริมให้ใช้ปุ๋ยหมักอินทรีย์ ด้านที่ 3 สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม มีการปฏิบัติศาสนกิจ ออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน และเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่อง ตลอดจนส่งเสริมให้คนในชุมชนปฏิบัติศาสนกิจในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ผลการปฏิบัติงานด้านอาสาสมัครเป็นที่ประจักษ์ มีผลงานเด่นด้านการพัฒนาชุมชนตามภารกิจหลักของผู้นำอช. 10 ภารกิจ 1. ส่งเสริมสร้างความเข้าใจการจัดเก็บข้อมูล จปฐ. และ กช. 2 ค ร่วมประชุมรับรองข้อมูล และนำผลการจัดเก็บข้อมูลมาใช้ประโยชน์ เช่น จัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน แผนพัฒนาท้องถิ่น ชี้เป้าครัวเรือนยากจนเพื่อช่วยเหลือ ตามการขับเคลื่อนแผนชุมชน ร่วมจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน แผนพัฒนาตำบล และประสานแผนไปยังหน่วยงานต่างๆ เพื่อหาปัจจัยสนับสนุน 3. การขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน เป็นครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนา โดยมีฐานการเรียนรู้ต่างๆ ตลอดจนขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ภายในตำบล เช่น ศูนย์เรียนรู้การทอผ้าพื้นเมือง กลุ่มสัมมาชีพชุมชน หมู่ที่ 7 ศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน รวมถึงได้เป็นคณะกรรมการเครือข่ายโคกหนองนา จึงได้ขับเคลื่อนพัฒนาศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาในอำเภอเขื่องใน 4. การส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย เริ่มต้นที่ตนเอง ใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกครั้ง และร่วมขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยประจำตำบล โดยรณรงค์เผยแพร่ความรู้เรื่องประชาธิปไตยในหมู่บ้านและตำบล 5. การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นหมอดิน เผยแพร่ความรู้ด้านการพัฒนาที่ดิน สอนให้คนในชุมชนทำปุ๋ยอินทรีย์ น้ำหมักชีวภาพ และมีส่วนร่วมในกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ 6. การขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเริ่มจากตนเองเป็นแบบอย่างที่ดี เข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล และใช้ชีวิตแบบพอเพียงเป็นแบบอย่างที่ดี เช่น การปลูกพืชผักสวนครัว การเลี้ยงสัตว์ การแปรรูปอาหารเพื่อบริโภคในครัวเรือน การออมเงิน การทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ รวมทั้งขยายผลไปยังครัวเรือนรอบข้าง และคนในชุมชน การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด เป็นครอบครัวต้นแบบในการไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติด โดยเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับโทษและภัยของยาเสพติด 8. การแก้ไขปัญหาความยากจน เป็นทีมพี่เลี้ยงและทีมปฏิบัติการขจัดความยากจน ออกเยี่ยมครัวเรือนเป้าหมาย เพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาและร่วมหาทางออก และติดตามอย่างต่อเนื่อง โดยมีการแก้ไขปัญหาความยากจนดังนี้ ส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างหรือซ่อมแซมบ้าน ส่งเสริมอาชีพปลูกผักสวนครัว สนับสนุนการจัดกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรม มอบสิ่งของช่วยเหลือครัวเรือนยากจน สนับสนุนการช่วยเหลือเด็กที่ครอบครัวยากจนและด้อยโอกาส ปันสุขปลูกผักแบ่งปัน 9. การส่งเสริมอาชีพ เป็นวิทยากรสัมมาชีพในการส่งเสริมอาชีพในชุมชน และสนับสนุนช่องทางการตลาด พัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน 10. การส่งเสริมทุนชุมชน โดยร่วมเป็นคณะกรรมการกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์หมู่บ้าน ตำบล และร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี สนับสนุนให้หมู่บ้านมีทุนชุมชน อีกทั้งยังเป็นรองประธานคณะกรรมการสหกรณ์เกษตรร่วมใจอำเภอเขื่องใน นอกจากนี้การเป็นครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนา จึงมีความรู้กับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถเป็นวิทยากรหรือครูพาธรรม และด้วยได้รับตำแหน่งต่างๆ ทางสังคม จึงมีโอกาสประสานงานหน่วยงานต่างๆ ได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมในสถานการณ์ฉุกเฉินและภัยวิบัติ เป็นคนที่ยึดมั่นและประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี และปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับค่านิยม รวมทั้งได้รับการประกาศยกย่องด้านคุณธรรม จริยธรรมเป็นที่ประจักษ์ มีการสร้างสรรค์ในการพัฒนางานตามภารกิจของผู้นำ อช. เช่น ในฐานะประธานชมรม ได้นำชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอเขื่องใน ได้ขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจก้าวตามรอยพ่อ ณ หลังที่ว่าการอำเภอเขื่องใน โดยร่วมปลูกผักสวนครัว เพื่อเป็นต้นแบบการสร้างคลังอาหารชุมชน นอกจากนี้ได้พัฒนาบทบาทตนเองอยู่เสมอ โดยร่วมฝึกอบรมตามโอกาส และร่วมกิจกรรมในชุมชน เพื่อสร้างเครือข่ายและขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน
ดังนั้นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนก็เปรียบเสมือนเป็นเงาของพัฒนากรที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุข ซ่อยเหลือประชาชนในชุมชน
ผมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนครับ มีความมุ่งมั่นที่จะทำงานกับพัฒนากร ขับเคลื่อนส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ ประยุกต์ใช้ในชุมชนให้ประสบความสำเร็จ ให้ชุมชนมีอยู่มีอยากมีกิน มีความสุขอย่างยั่งยืนตลอดไป
รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียง ต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ